อ๋อครับผม ทางผู้บริหารครับพูดถึงงานวันนี้นิดนึงครับว่าที่มาที่ไปทำไมถึงมีจัดกิจกรรมวันนี้ครับ
ครับนี่แล้วกันนะครับ ก็สำหรับงาน ครั้งนี้นะครับเป็นเรียกว่าเป็นงานแดงเดือดครั้งแรกที่ทาง JAS จัดนะครับพอดีทาง JAS เนี่ยได้ลิขสิทธิ์ของพรีเมียร์ลีกนะครับ6ฤดูกาลแล้วก็อันนี้เป็นฤดูกาลแรก เราก็เลยจัดงานครั้งนี้นะครับคิดว่าเราคงมีงานทุกๆปีนะครับแล้วก็ คงจัดให้ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกๆปีด้วยนะครับ
ครับก็ สำหรับผมเองก็เราเห็น passion แล้วกัน แล้วก็พลังของ community แฟนบอลในประเทศไทยนะครับ เราก็เลยอยากให้มีงานที่เกิดขึ้นเพื่อสร้างประสบการณ์ การเชียร์บอลที่สนุกยิ่งใหญ่มากกว่าการเชียร์อยู่ที่บ้านแล้วกัน
เรียกว่าทางแจ๊สที่ได้ลิขสิทธิ์มายังมีแนวทางที่จะจัดคู่อื่นด้วยไหมครับ
ก็คิดว่าคงจัดนะครับเพราะว่าอย่างคราวที่แล้วก็จัดแมนยูกับอาร์เซนอลไปนะครับเราคงหารูปแบบที่ทำให้ แฟนของแต่ละทีมเนี่ยเข้ามาสามารถมีส่วนร่วมกับการรับชมได้นะครับ
ครับความพิเศษของงานวันนี้มีอะไรบ้างครับจากสปอนเซอร์ที่ร่วมรายการที่จัด
ก็ ดูจากเสื้อพวกผมนะครับ <laughs> ก็คงเห็นว่า จะมีแฟนบอลนะครับที่มี passion เชียร์ทั้งทีม Liverpool แล้วก็ทางด้านแมนยูด้วยนะครับก็คิดว่าคงเป็นเรื่องความสนุก ที่เราจะได้เจอในงานวันนี้นะครับแล้วก็มีสปอนเซอร์อีกมากมายนะครับที่มาร่วมเปิดบูธในงานด้วยนะครับ
จริงๆ วันนี้เรามีคอนเสิร์ตด้วยนะครับของ f อ
ใช่
o แล้วก็น้องๆวง Thanks จาก E29 Music นะครับ ก็ช่วยสร้างบรรยากาศให้การเชียร์บอลครั้งนี้สนุกมากยิ่งขึ้นอีกครับ
เรียกว่ามีการพากย์สดๆกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าแบบมีทั้งแบบทีมพากย์ที่เชี่ยวชาญแล้วก็กองเชียร์เต็มที่นะครับ
ครับวันนี้เราก็มีคนพากย์สดสองท่านเนอะมีแฟนบอลทั้งสองทีมคอยพากย์กันก็รอชมความสนุกแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างวันนี้ครับ
จริงๆท่านเชียร์ทีมไหนครับหรือว่าตามเสื้อเลยครับผม
ตามเสื้อเลยครับ
อัพเสื้อครับ
<laughs> เชียร์เต็มที่ครับ
แต่ยังไงก็คือรักกัน
รักกันครับ รักกันครับรักกันแต่วันนี้ก็ขออนุญาตเชียร์ทีมรักอย่างเต็มที่ก่อนแล้วกันนะครับ
<laughs> ครับ
แล้ววันนี้อยากจะขอบคุณผู้สนับสนุนรายการยังไงไหมครับสปอนเซอร์
ครับก็ต้องขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการ เริ่มฤดูกาลไปกับทางด้านแจ๊สนะครับคิดว่าเดี๋ยวเราคงอยู่กันนานๆ6ปีนะครับก็หวังว่าเราจะมีสิ่งดีๆให้กับผู้รับชมนะครับแล้วก็ subscriber ของ Monomax ตลอด 6 ฤดูกาลเลยนะครับ
เรียกว่าแบบแพ็กเกจในการดูฟุตบอลราคาเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้แพ็กเกจหลักนะครับก็เป็นเดือนละ299บาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นรายปีก็คือ 2,999 บาทนะครับอันนี้ก็ยังเป็นแพ็กเกจหลักของเราอยู่ครับ
เรียกว่าท่านไหนที่ไม่สามารถมาร่วมงานในวันนี้ก็สามารถดูที่ช่อง Monomax ได้
ใช่ครับสามารถดูที่แพลตฟอร์ม Monomax ได้เลยนะครับ
ครับเอาฝากเชิญชวน พูดถึงงานวันนี้นิดนึงครับเชิญ
ก็ ขอเชิญชวนแล้วกันนะครับแฟนบอลไม่ว่าจะทีมไหนนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมของเราในครั้งนี้หรือครั้งต่อๆไปก็รอติดตามได้นะครับก็รับรองได้ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่สนุกยิ่งใหญ่แล้วก็มีกิจกรรมมากมายรวมถึงคอนเสิร์ตนะครับให้ได้รับชมกันนะครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ